สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เทพศักดิ์บุญยศพันธ์ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการกำหนดหัวข้อปัญหาวัตถุประสงค์และขอบเขตการวิจัยทางรัฐประศาสตร์ มาติดตามต่อเลยครับว่า ในเรื่องนี้ มีตอนที่สำคัญสำคัญอะไรบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นตอนที่ว่าด้วยเรื่องของวิธีการกำหนดหัวข้อการวิจัยทางรัฐประศาสตร์นะครับซึ่งถือว่าเป็น สิ่งที่มีความสำคัญนักวิจัยทุกคนนะครับเมื่อทำการวิจัยจะต้องกำหนดหัวข้อที่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นนี่มาดูว่าเรามีหลักการอะไรนะครับในการที่จะกำหนดหัวข้อการวิจัยทางรัฐประศาสตร์นะครับก็มีหลักใหญ่ๆอยู่3ประการนะครับ โดยประการที่1นะครับหัวข้อการวิจัยอะไรก็ตามนะครับที่สำคัญคือต้องอยู่ในขอบเขตอยู่ใน field ของรปศ.นี่เรารู้ยังไงว่า field ของรัฐประศาสตร์หรือไม่ก็คือ field ที่ว่าด้วยเรื่องการบริหารงานในภาครัฐนั่นเองนะครับ หลักการข้อที่2นะครับก็คือหัวข้อการวิจัยนั้นนะครับควรอยู่ในพาราไดม์ปัจจุบันของรัฐประศาสตร์นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าหัวข้อการวิจัยเนี่ยจะไปช่วยส่งเสริม เรื่องของตัวองค์ความรู้นะครับให้มีความชัดเจนมากขึ้นในการนำไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ประสิทธิภาพประสิทธิผล ผลสัมฤทธิ์นะครับเรื่องของตัว PMQA การจัดการภาครัฐแนวใหม่หลักธรรมาภิบาลนะครับเนี่ยเป็นหัวข้อต่างๆที่ทำการวิจัยเมื่อเราทำการวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับของการทำงานนะครับได้เลยในส่วนของวิธีการกำหนดหัวข้อของการวิจัยเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าการวิจัยทางรัฐประศาสตร์เนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือว่ามันจะต้องอยู่ภายใต้พาราไดม์ปัจจุบันซึ่งพาราไดม์ปัจจุบันคืออะไรก็คือการจัดการภาครัฐแนวใหม่หรือที่เรียกว่า NPM นะครับหรือ New Public Management นะครับนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นหัวข้อ เกี่ยวเรื่องของการจัดการสมัยใหม่ที่ใช้กันในภาครัฐนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเราทำการ วิจัยนะครับ เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับลงไปในแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญนะครับผลของการวิจัยเนี่ยมันก็จะไปยืนยันนะครับหรือไปหักล้างองค์ความรู้ที่เป็นแนวคิดทฤษฎีนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปศึกษาในงานวิจัยเกี่ยวเรื่องหลักธรรมาภิบาลนะครับผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับสมมติว่าออกมาเนี่ยมายืนยันมันก็ทำให้ ผลงานวิจัยของเราเนี่ยนะครับมาสนับสนุนว่าองค์ความรู้ที่เราได้ศึกษาในรูปของที่เป็นแนวคิดทฤษฎีเนี่ยนะครับมันเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญนะครับที่ สามารถที่จะนำไปใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับหรือการวิจัยเนี่ยอาจจะไปหักล้างก็ได้นะครับหักล้างสิ่งที่เป็นองค์ความรู้ซึ่งเนื่องจากบริบทของในแต่ละหน่วยงานหรือในแต่สังคมในแต่ประเทศเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับที่มีความสำคัญยิ่งเลยก็คือ การวิจัยทางรัฐประศาสตร์เนี่ยนะครับมันจะไปช่วยสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยเพราะผลการวิจัยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งการวิจัยที่เป็นเชิงบุกเบิกการวิจัยที่เป็นเชิงนวัตกรรมนะครับการวิจัยเหล่านี้จะไปช่วยสร้างความรู้ที่เป็นแนวคิดทฤษฎีหลักการทางรัฐประศาสตร์ใหม่ๆนะครับที่จะไปใช้ในการบริหารภาครัฐนะครับต่อไป นะครับแล้วก็การกำหนดหัวข้อเนี่ยนะครับประการที่3นะครับหัวข้อการวิจัยที่ดีนะครับจะต้องนักศึกษาจะต้องจำให้ได้นะครับว่าจะมี สิ่งสำคัญอยู่2อย่างคือ F กับ L F คือ Focus L คือ Locus F ก็คืออะไร F ก็คือจุดเน้นนะครับก็คือหมายถึงว่าในงานวิจัยเนี่ยเราต้องปักหมุดให้ชัดเจนว่าเรากำลังสนใจในเรื่องไหนนะครับอย่างตัวอย่างนะครับเรากำลังสนใจเรื่องประสิทธิผลของการนำนโยบายการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีไปปฏิบัตินะครับส่วน Locus อะไร Locus ก็เป็นการบอก where คือหรือหน่วยงานหรือพื้นที่เราศึกษานะครับอย่างเช่นหัวข้อนี้ก็ตัวอย่างอย่างเช่น องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัด สุโขทัยนะครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของหัวข้อการวิจัยทางรัฐประศาสตร์นะครับที่เป็น สิ่งที่สำคัญนะครับในตอนนี้ที่นักศึกษาจะได้ มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับว่าการวิจัยทุกครั้งนะครับจะต้องมีหัวข้อหรือ topic เสมอนะครับและหัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะสื่อสารไปให้คนอ่านนะครับเขาได้เกิดความเข้าใจว่าเรากำลังทำหัวข้อวิจัยเนี่ยนะครับอยู่ที่โฟกัสเรื่องไหนนะครับใน องค์ความรู้ว่าด้วยเรื่องของการจัดการภาครัฐแนวใหม่ซึ่งอยู่ในพาราไดม์ ปัจจุบันนะครับแล้วก็จะต้องมีการระบุถึงพื้นที่หรือหน่วยงานที่เราศึกษานะครับนักศึกษาจำให้แม่นนะครับว่าการบทหัวข้อนี้นะครับที่สำคัญคือ 1 ต้องอยู่ใน field ของรัฐประศาสตร์นะครับอันที่ 2 คือต้องอยู่ในขอบเขตควรอยู่ในพาราไดม์ของการจัดการภาครัฐแนวใหม่ในปัจจุบันและที่ 3 คือต้องมี locus และโฟกัสที่ชัดเจนนะครับจำให้แม่นครับ